จะพัฒนาไปอีกไหมครับหรือว่ายังไง
พัฒนาต่อครับ
จะหาเพิ่มไหมหรือว่า เลี้ยงแค่ชุดนี้ก่อน
เลี้ยงแค่ชุดนี้ก็ ปรับปรุงสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้เป็นแม่ที่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเลยวะหรือว่าเพิ่งเอาเข้ามาหรือว่ายังไง
ก็แม่แบ่งให้ครับ
อ๋อแม่แบ่งให้
ครับ
เมื่อก่อนเป็นผสมมันพ่อพันธุ์แบบไหนครับ
เมื่อก่อนก็ผสมพ่อพันธุ์ธรรมดาแหละครับ
อ๋อพ่อพันธุ์ธรรมดาทับตัวตามบ้านเนาะครับเนาะ
ครับทับตัวทำตามบ้านนะครับ
อันนี้เพิ่งมาเห็นผลงานแบบเด็ดขนาดนี้ตอนที่นี่คือตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับตัวแรกครับ
อ๋อเพิ่งมาผสมหลอดหรือเปล่าครับ
ผสมหลอดครับ
โอ้ เมื่อก่อนคือทับตัวทั้งหมดเลย
ครับ
ตัวที่ลูกนี่ลูกสาวก็คือ เป็นตัวที่3ใช่ไหมครับ
ตัวที่สาม
ตัวในท้องคือตัวที่ 4อ๋อสุดยอดมากครับ
ตัวที่สี่ ครับ
นี่ครับการจ่ายลูกสุดยอดจริงๆ ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผม คลิปนี้ผมก็ อยากให้ ทุกท่านได้ดูและเป็นแรงบันดาลใจของการเลี้ยงวัวนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นแม่ไทยของเรานี่เองครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกของเขานะครับผม ซึ่งเป็นวัวที่ให้ลูกสวยมากๆครับผมนี่ เจ้าของยืนอยู่นะครับผม <laughs> เจ้าของเขาเขินกล้องนะ <laughs> พี่แกเขินกล้อง สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผมสักนิดสักหน่อย
ชื่อนาครับ
คุณนาเนาะ
ครับ
นี่ผมเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
เลี้ยงวัวมา3 ปีครับ
มีวัวกี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มี3 ตัวครับ
มีอยู่3ตัว
ครับ
ตัวไหนบ้างตัวนู้นด้วยบ่
ครับตัวนั้น
อ๋อตัวนั้น
ตัวนี้แล้วก็ตัวลูกครับ
ตัว วัวตัวลูกเขาเป็นลูกของตัวไหนครับ
CY096 ครับ
โอ้ CY096 อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ5 เดือนครับ
รบกวนพี่ไปจับวัวให้ดูหน่อยครับผม อยากให้โชว์ความงามหน่อยเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแม่ก่อนครับผมนี่ แม่เป็นแม่วัวไทยของเรานี่เองครับผม ครับผม ตัวนี้
เพิ่มปรี
ฮะ
อ๋อ
คำปรีคือ
เพิ่มปรี ครับผมนี่มาดูที่ลูกสาวนี่ลูกสาวตัวที่เท่าไหร่ที่2บ่
ตัวที่สอง
อ๋อตัวที่2นี่ครับผมอันนี้คือทับ ผสมธรรมดาเนาะทับตัวป่ะครับ
ทับตัวครับ
อ๋อนี่ครับดูความแตกต่างการจ่ายลูกนะครับผม อันนี้คือ แม่เดียวกันนะครับผมแต่ดูการจ่ายลูกครับผมนี่คือทับ วัวบ้านเราธรรมดานะครับผมนี่
นี่ก็ท้องแล้วครับ
อันนี้ก็ท้องแล้วบ่
ครับ
พันธุกรรมการจ่ายลูกแบบนี้ตัวนี้ปล่อยไหมครับ
ตัวนี้ยังไม่ไปครับ รอดู
<laughs> เพราะว่าแม่ไม่ขายลูกไว้ <laughs> จ่ายลูกงามครับผมพันธุกรรมจ่ายลูกงามครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่สามครับ
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่ครับลูก CY นะครับ นี่ต้องดูฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับ แหม แม่เขาจะชนผมเลย หลบก่อนแม่หลบก่อน นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่ครับดูลูกสาวครับผม ลูกสาวนี่กี่เดือนแล้วครับ
นี่5 เดือนครับ
ลูกสาว5 เดือนนะครับผม สวยสุดยอดแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เปิดราคาไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ไม่เปิดครับไม่เปิด
<laughs> นี่ครับโอ้สวยมากๆครับดูครับนี่คือลูกของ CY นะครับผมตัวจริงสวยกว่าในคลิปเยอะเลยนะครับนี่ครับ ลูกอายุแค่5 เดือนเนาะ
ครับ
โล้นธรรมชาติหรือทำเขาครับ
ทำเขาครับทำ
ทำเขาเนาะ นี่ครับผมสวยมากๆครับผมนี่ ครับผมดูแม่ของเขานะ นี่ครับผม บางทีก็ไม่ต้องหาแม่สวยใช่ไหมครับ
ครับครับ
<laughs>
ปรับปรุงสายพันธุ์เอาครับ
ปรับปรุงสายพันธุ์เอานะครับ นี่ครับวัวงามเหลือเกินครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ครับผมสวยมากๆครับนี่วัวเป็นวัวลูกผสมนะครับผม นี่ครับ จ่ายลูกดูเม็ดสีครับ นี่ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นเลือดร้อยนะครับผมนี่ ตัวนี้ไม่ใช่ของพี่แกนะครับแต่ว่าอยากให้ดู พันธุกรรมการจ่ายลูกนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือตัวเลือดร้อยนะครับเลือดร้อยก็สวยอยู่แล้วนะครับผมเลือดร้อย แต่ดูวัวลูกผสมนะครับ นี่ครับ งามมาก อยู่นิ่งๆหน่อยวะ <laughs> นี่
ไม่เคยไม่ได้มันเว้ยจองไปโจ้รั่ว
อยากเล่นไหม นี่ครับ มานี่มา ชั่วโมงมานี่
เนซิโก
เนสโก
เนซิโก
โอ้
เลือดร้อยนั้นไอดี
ให้ดี จับ สวยมากๆตัวนี้ ดีครับผมนี่ สวยมากๆครับตัวนี้ นี่ครับดูแข้งขานะครับผม ถ้าชอบก็จีบเลยครับ <laughs> นี่ครับผมสวยมากๆครับดูสะดือครับผม งามเลยครับตัวนี้
นี่แต่ชมูแลน
มองไกลๆผมนึกว่าตัวผู้นะครับผม นี่ครับอันนี้แม่เขาผสมไว้แล้วป่ะครับ
ผสมแล้วครับ
ผสมตัวไหนไปครับ
เจ้าการเมืองครับ
เจ้าการเมืองนะครับผมแม่ ถ้าแม่มีคนมาขอซื้อขายไหมครับนี่
เก็บไว้ก่อนครับ
เก็บไว้ก่อนบ่
ครับ
โอ้โห
ดูพันธุกรรมก่อนครับ
ครับผม นี่ครับผม แม่ให้ลูกสวยขนาดนี้ครับผมเจ้าของก็อยากจะเก็บไว้แหละครับผมนี่ ผสมเจ้าการเมืองได้1 เดือนบ่
ได้1 เดือนกว่าครับ
เดือนกว่านะครับผมนี่ คอยติดตามชมผลงานได้เลยครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อะไรนะครับ
นาครับ
พี่นาเนาะ
ครับ
ครับผมที่ให้มาเยี่ยมชมฟาร์มวัวสวยๆมีชื่อฟาร์มไหมครับ
ก็ S9D ฟาร์มครับ
อ๋อ S9D ฟาร์มอันนี้คือจะตีแบรนด์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จะตีแบรนด์ส่งเรื่องไปยังครับนี่
ยังไม่นี่ครับก็เอาของพี่ชายครับ
อ๋อของพี่ชายเลย
ครับ
อ๋ออันนี้มีจะพัฒนาไปอีกไหมครับหรือว่ายังไง
พัฒนาต่อครับ
จะหาเพิ่มไหมหรือว่า เลี้ยงแค่ชุดนี้ก่อน
เลี้ยงแค่ชุดนี้ก็ ปรับปรุงสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้เป็นแม่ที่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเลยวะหรือว่าเพิ่งเอาเข้ามาหรือว่ายังไง
ก็แม่แบ่งให้ครับ
อ๋อแม่แบ่งให้
ครับ
เมื่อก่อนเป็นผสมมันพ่อพันธุ์แบบไหนครับ
เมื่อก่อนก็ผสมพ่อพันธุ์ธรรมดาแหละครับ
อ๋อพ่อพันธุ์ธรรมดาทับตัวตามบ้านเนาะครับเนาะ
ครับทับตัวทำตามบ้านนะครับ
อันนี้เพิ่งมาเห็นผลงานแบบเด็ดขนาดนี้ตอนที่นี่คือตัวแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับตัวแรกครับ
อ๋อเพิ่งมาผสมหลอดหรือเปล่าครับ
ผสมหลอดครับ
โอ้ เมื่อก่อนคือทับตัวทั้งหมดเลย
ครับ
ตัวที่ลูกนี่ลูกสาวก็คือ เป็นตัวที่3ใช่ไหมครับ
ตัวที่สาม
ตัวในท้องคือตัวที่ 4อ๋อสุดยอดมากครับ
ตัวที่สี่ ครับ
นี่ครับการจ่ายลูกมันสุดยอดจริงๆครับ <laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ <laughs>